กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอง Roblox Red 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 TV อ๋อ ช่องนี้มันต้องมีมุกตอนเปิดคลิปตลอดเลยเนาะ เออ พอเถอะ ไป เข้าเรื่อง วันนี้เราจะมารีวิวโค้กสูตรใหม่ สูตรใหม่ มันก็คือโค้ก No Sugar Orange ก็อย่าถามเลยว่าทำไมผมถึงอ่านภาษาอังกฤษออก เออ นายอย่าถามนะ นี่โค้ก No Sugar Orange แปลตัวตรงเป็นไทยเลยก็คือ โค้กไม่มีน้ำตาล โค้กรสส้มไม่มีน้ำตาลนั่นเอง อ่ะ ซึ่งผมจะกินขวดนี้ ส่วนอีกขวดหนึ่งไปเก็บครับ ไป เก็บ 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 เก็บใส่ตู้เย็น ใส่ตรงนี้นะ ไป โอเคครับ ขออนุญาตไปเปิดก่อนนะครับ เปิดนะ ไปครับ เปิดก่อน พูดง่ายๆไง มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว เปิดแล้วนะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว มากินกัน ซ่ามาก โอ้ย อร่อยจริงๆ คือมันได้รส มันได้กลิ่นโค้ก โอ้ย มันได้กลิ่นส้มอ่อนๆ นะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนาะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เห็นภาพให้ชัดๆ นะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนาะ เพราะไม่มีน้ำตาล ก็อร่อยมากเลยนะ สามารถหาซื้อได้เซเว่นทุกสาขา ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย